สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับน้องลูกชิ้นสายเหนียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติของอาจารย์ต้อง อัครินทร์ งามวงษา อาจารย์ต้องหรืออาจารย์อัครินทร์ งามวงษา ท่านเป็นผู้มีความรู้แบบฉบับครูบาอาจารย์โบราณ คล่องอยู่ในอารมณ์พระกรรมฐาน ทั้งไม่โอ้อวด ไม่ยกตนข่มใคร และไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ทุกคนเท่าเทียมกัน แต่เดิมสมัยก่อน ท่านบวชอยู่ที่วัดหูช้าง จังหวัดนนทบุรี อยู่ราว 13 พรรษา ในระหว่างบวชได้มีโอกาสปฏิบัติพระกรรมฐาน และเรียนรู้วิทยาการต่างๆ จากครูบาอาจารย์ในสายวิชา อันได้แก่ อาจารย์ลำดับที่ 1 หลวงพ่อตี๋วัดหูช้าง ได้เมตตาสอนกรรมฐานเบื้องต้น และสอนลงอักขระเลขยันต์ต่างๆ ที่สืบมา อาจารย์ลำดับที่ 2 หลังจากสำเร็จการศึกษาวิชาจากอาจารย์ลำดับที่ 1 จากนั้นก็เดินทางไปกราบ และศึกษาวิชาจากหลวงพ่อปื้มวัดสวนหงส์ จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อเมตตาให้ไตรลักษณ์ และการเจริญสมถวิปัสสนากรรมฐาน อาจารย์ลำดับที่ 3 ได้สอนอารมณ์ สอนห้อง และยกไตรให้เป็นอาจารย์สอนกรรมฐาน สายวัดประดู่ทรงธรรม โดยพระอาจารย์ยงยุทธวัดเขาไม้แดง จังหวัดชลบุรี อาจารย์ลำดับที่ 4 ได้สำเร็จการเรียนวิชาทางมหาจังงัง และมหาปราบ จากหลวงพ่อสงัดวัดหัวโพ จังหวัดสุพรรณบุรี อาจารย์ลำดับที่ 5 ต่อมาได้ร่ำเรียนการทำปลัดขิก สายหลวงพ่อเหลือวัดสามชะโงก จากหลวงพ่อสง่าวัดเทวรุต จังหวัดฉะเชิงเทรา จนสำเร็จวิชาวิทยาการ อาจารย์ลำดับที่ 6 เรียนจากท่านอาจารย์บำเพ็ญ นิมมนต์ ลูกศิษย์สายหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง และหลวงปู่ทองวัดราชโยธา ทั้งการสักยันต์คงกระพันชาตรี การลงตะกรุดสาลิกาตา และการคำนวณฤกษ์ยามต่างๆ อาจารย์ลำดับที่ 7 ต่อมาในระหว่างบวชได้พบอาจารย์คนสำคัญ เป็นฆราวาสเรืองวิชาสายวัดประดู่ทรงธรรม คือพราหมณ์ประสิทธิ์เตชะวีรพงศ์หรือพราหมณ์จั๊ว ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกี่วัดหูช้าง หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริยาธิราช และหลวงพ่อบุญนาควัดประดู่ทรงธรรม ได้เมตตาสอนการเจริญกสิณและสอนการลงอักขระเลขยันต์ของวัดประดู่ทรงธรรมทั้งหมด สอนการลงตะกรุดมหาระงับ ตะกรุดศรีมหาอำนาจ ตะกรุดรัตนมาลา และตำราลงมีดหมอ สายวัดประดู่ทรงธรรม ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่เจ้าอาวาสองค์แรก สอนวิชาเป่าณหน้าทอง ณเมตตา มหานิยม การอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ ทำเทียนเสริมบารมี ล้างอาถรรพ์ การบวงสรวง การตั้งศาล การถอนศาล และอื่นๆอีกมากมาย อาจารย์ลำดับที่ 8 เรียนวิชาสักยันต์คงกระพันชาตรีเมตตามหานิยม จากหมอหอมแก่งกระจาน อาจารย์หอมท่านนี้เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง และลูกศิษย์หลวงพ่อสงวนวัดเนรัญชลา ได้ถ่ายทอดให้อาจารย์ไว้ อาจารย์ลำดับที่ 9 เรียนวิชาการทำเบี้ยสายวัดนายโลง จากหลวงพ่อแช่มวัดบ่อพุ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี อาจารย์ลำดับที่ 10 เรียนทางการกระทำคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม ทำสีผึ้ง การทำลักยม การทำกุมารทองจากอาจารย์บุญเทียน สายหลวงปู่ลุน แขวงนครจำปาสัก นอกจากนี้ยังมีอาจารย์อีกหลายท่าน การศึกษาร่ำเรียนวิทยาการในสายวิชา ยังมีพระอาจารย์และฆราวาสอีกหลายท่าน บันทึกไว้ไม่หมด ที่ได้มอบตำราเวทมนต์คาถาต่างๆ ให้ศึกษาและสืบทอดต่อมิให้สูญหาย เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก และสงเคราะห์รักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เท่าที่ตนกระทำได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับประวัติของอาจารย์ต้อง อัครินทร์ งามวงษา ครั้งหน้าจะเป็นประวัติของเกจิหรือฆราวาสท่านใด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องลูกชิ้นสายเหนียวไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ